สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับวันนี้พบกับคุณครูประเดิมชัยเถาแก้วอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องคุณลักษณะความเป็นเพื่อนนะครับ ตัวชี้วัดของเรานะครับสามารถอธิบายคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนและสมาชิกที่ดีของครอบครัวครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะครับหนึ่งเลยคืออธิบายความสำคัญของเพื่อนและวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะครับสองคือเสนอวิธีการปฏิบัติตนที่ดีกับเพื่อนเพื่อสร้างความรักความสามัคคีครับสุดท้ายครับเห็นคุณค่าและความสำคัญของเพื่อนครับ อ่ามาดูกันครับว่าภาพของเพื่อนๆทั้งสี่คนเนี่ยเขาคุยอะไรกันนะครับฉะนั้นครูจึงมีคำถามให้พวกเราด้วยนะครับตอบตามกันเลยนะครับนักเรียน ครูจึงถามว่านักเรียนมีเพื่อนหรือเพื่อนสนิทเนี่ยหรือเพื่อนเล่นเนี่ยทั้งหมดกี่คนอ่าพวกเราลองนับดูนะครับว่าเรามีเพื่อนเล่นหรือเพื่อนสนิทเนี่ยกี่คนให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บนึงครับ อ่าหลายๆคนตอบครูมาแล้วนะครับบางคนก็ตอบว่าสามคนสี่คนห้าคนหกคนหรืออาจจะเป็นสิบคนนะครับหลายๆคนก็ตอบต่างกันไปเนาะ ทีนี้ครูถามต่อเลยครับว่าแล้วตอนที่นักเรียนเล่นกันหรือทำกิจกรรมกันเนี่ยนักเรียนทำอะไรครับทำกับเพื่อนบ้างมีทำอะไรกันบ้างครับ หลายๆคนตอบแล้วนะครับอาจจะอ่านหนังสือเล่นกีฬาหรือไปวิ่งเล่นกับเพื่อนถูกไหมครับต่างคนก็ต่างทำกิจกรรมที่ตนเองชอบและเพื่อนชอบชวนกันไปทำถูกไหมครับ ฉะนั้นครูจึงถามต่อว่าเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรครับ หลายๆคนคงนึกถึงความรู้สึกนั้นออกใช่ไหมครับว่าคงจะมีความสุขมากๆเลยในตอนที่ได้เล่นกับเพื่อนในเล่นกีฬากับเพื่อนได้เล่นทำกิจกรรมกับเพื่อนถูกไหมครับไปวิ่งกับเพื่อนเดินคุยกันเล่นกีฬาพื้นบ้านด้วยกันฉะนั้นความรู้สึกนั้นก็ยังคงสนุกสนานในสมวัยกับเราถูกไหมครับฉะนั้นเราก็ต้องไปออกกำลังกายหรือไปเล่นทำกิจกรรมกับเพื่อนบ่อยๆนะครับ ฉะนั้นคำว่าเพื่อนมันจึงแปลความหมายว่าคนที่เรารู้จักสนิทสนมคุ้นเคยอาจจะมีอายุเท่ากับเราหรือแตกต่างกับเราใกล้เคียงกับเราก็ได้นะครับอาจจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ได้อาจจะเรียนร่วมกันหรือเล่นด้วยกันเราเนี้ยทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันนะครับฉะนั้นจึงต้อง คบเพื่อนครับในกรณีที่เป็นเพื่อนที่ดีนะครับเพื่อนที่พาเราไปทำสิ่งไม่ดีเนี่ยอย่าไปคบนะครับนักเรียนเราต้องชักจูงให้เพื่อนมาทำสิ่งดีๆร่วมกับเราครับและเราก็ไปทำสิ่งดีๆร่วมกับเพื่อนนะครับ ฉะนั้นครูจึงมีกิจกรรมให้นักเรียนทำครับนักเรียนจงบอกครับวิธีการเลือกคบเพื่อนที่ตัวเองชอบครับให้ตัวเองเนี่ย ว่าเราจะคบเพื่อนอย่างไรในขณะที่เพื่อนคนนั้นจะมาคุยกับเราเราจะเลือกคบเขาด้วยวิธีการใดบ้างนะครับฉะนั้นทางด้านซ้ายมือครับก็จะมีกรอบว่าการเลือกคบเพื่อนที่ชอบนะครับแล้วก็ ทางด้านขวามือจะเป็นของนักเรียนคนที่สองนะครับมาดูกันครับว่าเพื่อนเนี่ยเขาเลือกอย่างไรบ้างฉะนั้นครูให้เวลาพวกคิดสักแป๊บหนึ่งครับว่าเราจะเลือกอย่างไรแล้วค่อยมาดูคำตอบของเพื่อนนะครับ น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับทีนี้มาดูครับว่าคำตอบของนักเรียนคนที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนตอบไปว่าอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันเลยครับว่าเพื่อนบอกว่าหนึ่งเลยนะครับจะต้องมีนิสัยดีนะครับแล้วก็เพื่อนบอกว่าจะต้องชอบเล่นเหมือนเหมือนกันกับเรานะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับเพื่อนและสุดท้ายครับจะต้องล่าเริงครับมาดูนักเรียนคนที่สองครับว่าเพื่อนจะตอบไปว่าอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนตอบมาเหมือนกันอย่างแรกเลยคือต้องมีนิสัยดีมากนะครับมีความซื่อสัตย์และก็ต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันครับก็เป็นตัวอย่างของเพื่อนๆทั้งคนที่หนึ่งและคนที่สองครับอาจจะตรงกับเราหรือไม่ตรงกับเราก็ไม่เป็นไรครับนักเรียนก็ตอบของตัวเองนะครับว่าเรามีวิธีการคบเพื่อนอย่างไรครับ ต่อไปครับในส่วนของคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนครับจากที่เราได้เรียนรู้มาแล้วเนี่ย จากที่เราได้ตอบมาบ้างแล้วเนี่ยเราจะตรงกับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าว่ามีตรงกับคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนที่ดีหรือเปล่านะครับอ่าเราไปดูกันเลยครับว่าคุณลักษณะของเพื่อนที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนักเรียนลองสังเกตภาพครับในภาพเนี่ยจะเป็นภาพในห้องเรียนใช่ไหมแล้วคนทั้งสี่คนเนี่ยซึ่งเขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาพยายามทำอะไรกันอยู่ดูบทสนทนาของเขาเลยครับเขาบอกว่า เราหยิบมาให้เธอแล้วนะจ๊ะนี่เพื่อนก็ต้องตอบไปว่าอะไรครับถ้าเป็นเราเราจะตอบว่าอะไร หลายๆคนตอบเหมือนเพื่อนเลยนะครับเขาก็บอกว่าขอบใจจ้าอีกคนนึงเขาก็ตะโกนออกมาว่าสู้ๆนะทุกคนเพราะว่าเรากำลังช่วยกันทำความสะอาดห้องอยู่นะครับฉะนั้นนี่ครับคือ กิจกรรมที่เราทำร่วมกันนะครับในการทำความสะอาดห้องเรียนนะครับฉะนั้นมันจึงข้อหนึ่งเลยครับลักษณะของเพื่อนที่ดีก็คือมีความรักความหวังดีต่อกันจริงใจครับไม่โกหกไม่หลอกลวงซึ่งกันและกันครับฉะนั้นเราต้องนำสิ่งนี้ไปปรับใช้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเขาจึงบอกว่าไม่ชักชวนไปทำในสิ่งที่ผิดหรือไม่เหมาะสมไม่เหมาะไม่ควรครับเช่นอะไร ชวนกันหนีออกจากโรงเรียนครับไปทำกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ถูกต้องนะครับทดลองสูบบุหรี่อันนี้ไม่ควรเลยไม่ควรทำเด็ดขาดนะครับแล้วก็ดื่มของมึนเมาฉะนั้นจะต้องไม่ชักชวนเพื่อนและไม่ถูกเพื่อนคนนั้นชักชวนไปด้วยนะครับ ต่อไปครับดูป้ายคำพูดครับเพื่อนบอกว่าเราช่วยถือของนะอีกคนก็ตอบไปด้วยถ้อยคำที่เพราะไพเราะที่เราอยากจะฟังเช่นเดียวกันนะครับก็คือขอบใจมากจ้าฉะนั้นลักษณะของเพื่อนที่ดีก็คือมีน้ำใจซึ่งกันและกันครับรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับอันนี้คือคุณลักษณะที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับเพื่อนกำลังทำงานกลุ่มกันอยู่ทุกคนนะครับจากภาพช่วยกันทำงานกลุ่มอยู่เห็นไหมครับอย่างขมักเขม้นขยันขันแข็งเลยและก็ทุกคนเขาก็จะบอกว่า ขอบคุณนะขอบคุณจ้าขอบคุณครับก็เป็นคำไพเราะอีกแล้วนะครับฉะนั้นทุกคนต้องพูดจาสุภาพอ่อนโยนไม่พูดจาหยาบคายและไม่รังแกเพื่อนครับ ต่อไปครับเพื่อนบอกว่าเราให้เธอยืมของนะ แต่เพื่อนบอกว่าโอ้เราดันมีอยู่เล่มเดียวสิฉะนั้นเรามาแบ่งปันกันอ่านต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันรู้จักแบ่งปันทั้งขนมแบ่งปันทั้งอุปกรณ์แบ่งปันทุกอย่างครับกับเพื่อนๆในยามที่เราพอจะมีหรือว่าพอจะมีเหลือหรือมีไม่เหลือเนี่ยเราก็ต้องพยายามเอื้อเฟื้อเท่าที่เราทำได้นะครับ ทีนี้ครูจะมีสถานการณ์ให้นักเรียนครับอ่ะครูมีสถานการณ์ให้นักเรียนแล้วนักเรียนตอบคำถามครับครูจะอ่านให้เรียนฟังนะเด็กชายกกับเด็กหญิงขอเป็นเพื่อนกันทั้งสองคนไม่เคยทะเลาะกันเลยมีสิ่งของก็แบ่งกันใช้สนทนาด้วยภาษาที่สุภาพเสมอเลยนะครับทำให้ทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันฉะนั้นเด็กชายกกับเด็กหญิงขอเนี่ยปฏิบัติต่อกันอย่างไร ครูให้พวกเราลองอ่านทบทวนแล้วลองตอบครูครับครูให้เราพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากเลยนะครับเด็กชายกและเด็กหญิงขอเนี่ยเขามีของก็แบ่งกันใช้ถูกไหมครับเป็นการปฏิบัติที่ดีซึ่งกันและกันนะครับมีการสนทนาด้วยภาษาที่ไพเราะเสมออันนี้คือสิ่งที่เด็กชายกและเด็กหญิงขอปฏิบัติด้วยกันเสมอครับ ต่อไปครับการปฏิบัติตนของเด็กชายกและเด็กหญิงขอเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไรครูให้พวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากๆเลยนะครับหลายๆคนตอบถูกนะเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมและถูกต้องครับเพราะว่าการที่เราจะต้องเอ่อพูดจากับเพื่อนเนี่ยต้องไพเราะอ่อนหวานเพราะเราเองยังอยากจะได้ภาษาที่ไพเราะจากเพื่อนเลยฉะนั้นเพื่อนก็ต้องชอบภาษาแบบนี้เช่นเดียวกันมีอะไรครับก็ต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันหากเราลืมของเราก็หยิบยืมเพื่อนได้และก็คืนหากเพื่อนลืมเราก็ให้เพื่อนหยิบยืมอันนี้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นลักษณะของเพื่อนที่ดีนะครับ ในหัวข้อต่อไปครับวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนมีการพูดจาไพเราะถูกไหมครับมีการแสดงกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนกับเพื่อนถ้าดูจากภาพแล้วเขาก็จะใช้พูดจาใช้ภาษาที่พูดจาไพเราะมากๆเลยเขาบอกว่าเธอทำได้สวยมากเลยทีนี้เขาก็ตอบมาว่าเออขอบใจมากนะจ๊ะเธอก็สวยเหมือนกันเธอก็ทำได้ดีเหมือนกันอันนี้เป็นภาษาที่ทุกคนอยากจะได้ยินอยากจะได้ฟังฉะนั้นเราต้องไปนำไปพูดกับเพื่อนๆในคลาสของเราด้วยนะครับ ต่อไปครับเราจะต้องไม่เล่นรุนแรงกับเพื่อนเด็ดขาดอย่าแรงแกเพื่อนและต้องรู้จักให้อภัยเพื่อนครับไม่ว่าเพื่อนจะทำผิดพลาดอะไรมาเราต้องถามเหตุผลและพร้อมที่จะให้อภัยเพื่อนเสมอและเราต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยครับเราต้องให้อภัยเพื่อนได้เราต้องรู้ครับว่าเออเกมนี้เราเล่นแพ้กีฬานี้เราเล่นแพ้เราก็ขอบคุณซึ่งกันและกันเพราะมันถือเป็นประสบการณ์ที่เราสร้างร่วมกันนะครับ ต่อไปครับจากภาพเลยครับเด็กสามคนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่กำลังช่วยกันทำงานถูกไหมครับช่วยกันทำงานเลยเขาก็ใช้ภาษาที่ดีอีกแล้วเขาบอกนายให้เราช่วยนะจ๊ะทีนี้เขาก็บอกว่านายไม่เข้าใจตรงไหนให้เราสอนได้เลยนะครับทีนี้คนกลางเขาจึงบอกว่าขอบใจมากเลยนะครับ มันแสดงถึงการมีน้ำใจในการช่วยเหลือเพื่อนครับในสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็ช่วยเหลืออย่างถูกต้องและถูกวิธีด้วยฉะนั้น เราต้องรู้จักช่วยเพื่อนตามความถนัดความสามารถของเราเพื่อนคนไหนเขาไม่ได้ตรงไหนเราต้องเข้าไปช่วยสอนครับเพราะว่าในยามที่เราไม่ได้เพื่อนก็จะมาช่วยเราสอนเช่นเดียวกันเช่นเขายกตัวอย่างมาว่าเราจะช่วยอธิบายบทเรียนที่ไม่เข้าใจแต่ต้องไม่ให้เพื่อนลอกการบ้านนะครับเราต้องอธิบายให้เพื่อนสามารถทำได้ด้วยนะครับ ต่อไปครับ จากเด็กสองคนนี้เขาถือผลไม้อยู่เห็นไหมครับเด็กชุดเขียวเนี่ยเขาถือผลไม้อยู่ทีนี้เขาก็บอกว่าเออเรามีทั้งสองผลเลยแบ่งให้เพื่อนหนึ่งลูกเพื่อนก็ตอบขอบใจมากมันเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันรู้จักให้รู้จักการแบ่งปันเรามีสิ่งของเนี่ยเราไม่รักไม่เราไม่สามารถทานได้หมดทั้งสองผลเลยเราก็ต้องแบ่งให้เพื่อนอีกท่านหนึ่งนะครับแบ่งให้เพื่อนอีกคนหนึ่งได้ทานร่วมกับเราก็จะมีความสุขครับเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นการแบ่งปันกันแสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ ทีนี้ต่อไปครับ เพื่อนคนหนึ่งเขากำลังเจ็บอะไรครับนักเรียนเสื้อสีแดงเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าเจ็บตามากเลยเจ็บมากเลยอีกคนหนึ่งก็แสดงความเป็นห่วงมาว่าเป็นอะไรมากไหมฉะนั้นมันจะแสดงถึงความช่วยเหลือกันเมื่อเพื่อนรู้สึกบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยเหล่านี้เราต้องคอยถามไถ่สุขภาพของเพื่อนคอยถามไถ่อาการที่เปลี่ยนไปเราต้องคอยหมั่นสังเกตเพื่อนว่าเอวันนี้เพื่อนต่างไปจากเมื่อวานอย่างไรนะครับเราก็ต้องเข้าไปถามเพื่อแสดงถึงความดูแลเอาใจใส่เพื่อนนะครับ ต่อไปครับ เพื่อนคนหนึ่งเขาไปเผลอทำเพื่อนล้มลงไปเขาจึงเข้ามาพูดด้วยท่าคำว่าขอโทษนะนายเจ็บตรงไหนบ้างอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรและอีกคนหนึ่งก็พยายามดึงเพื่อนขึ้นมาให้ลุกขึ้นมาได้ดังเดิมเป็นการรู้จักให้อภัยคนอื่นไม่โกรธไม่เคืองไม่คิดแก้แค้นเมื่อเราทำผิดแล้วเราขอโทษเมื่อคนที่โดนกระทำไปฉะนั้นก็ต้องให้อภัยเพื่อนให้ได้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับครูจะมีสถานการณ์ให้นักเรียนได้ฟังแล้วนักเรียนก็ตอบคำถามนะครับอ่ะมาดูบทสนทนานี้เลยนะครับ เพื่อนเสื้อสีฟ้าก็บอกว่านายเป็นอะไร นักเรียนเสื้อสีเหลืองก็บอกว่าการบ้านมันยากมากๆเลยทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าได้คะแนนไม่ดีเนี่ยพ่อแม่ต้องดุเราแน่ๆเลย เราจะต้องซ้อมกีฬาอีกเราจะต้องแข่งขันกีฬาเหล่านี้มีกิจกรรมภาระมากเลยนะครับทีนี้ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะตอบเพื่อนหรือปฏิบัติกับเพื่อนอย่างไรครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้คำตอบแล้วแต่มาดูครับว่าจะตรงกับสิ่งที่เพื่อนคนนี้เขาตอบหรือเปล่าเพื่อนตอบว่าเขาจะช่วยสอนการบ้านในตอนเย็นทุกวันจนกว่าเขาจะเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยจะแข่งขันกีฬาเสร็จนะครับหลายๆคนก็น่าจะตอบใกล้เคียงกันหรือบางคนอาจจะมีแนวการตอบที่ต่างไปจากนี้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอให้เป็นการแสดงความช่วยเหลือเพื่อแผ่การเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนและก็ช่วยเหลือเพื่อนในทางที่ถูกต้องด้วยนะครับ ฉะนั้นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวตนของคนอื่นแล้วก็นำตัวตนของเราเนี่ยไปให้เพื่อนรู้จักจะได้มีความสุขสนุกสนานกับการใช้ชีวิตในโรงเรียนเนาะมีสุขภาพจิตที่ดีอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการได้เรียนในโรงเรียนหรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้เลยนะครับจากที่ครูได้สอนไปแล้วเราจะมาทำแบบทดสอบกัน ว่านักเรียนจะสามารถทำแบบทดสอบของครูเนี่ยได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับมาดูข้อแรกเลยนะครับ โจทย์ว่าอยู่ว่าข้อใดเป็นการกระทำที่ดีต่อเพื่อนอ่านักเรียนลองคิดย้อนกลับไปเลยครับว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมีการกระทำใดบ้างที่ดีต่อเพื่อน ข้อกอไก่ครับ หาน้ำมาให้เพื่อนดื่มหลังจากแข่งกีฬาอันนี้ดีหรือไม่ดีครับข้อขอไข่ครับ ต่อว่าเพื่อนที่ทำงานไม่สำเร็จเอเมื่อเพื่อนทำงานไม่สำเร็จเราจึงเข้าไปต่อว่าเลยอันนี้ดีหรือไม่ดีครับ ต่อไปครับช่วยเพื่อนทำการบ้านให้ส่งทันเอเพื่อนเขาทำไม่ทันละเราเข้าไปช่วยเลยอันนี้ดีหรือไม่ดีถูกหรือไม่ถูกครับงองูครับ โกรธเพื่อนที่ทำให้เราเจ็บตัว ครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับว่าข้อไหนถูกต้อง หลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับเก่งมากเลยคำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่นั่นเองหาน้ำมาให้เพื่อนดื่มหลังจากแข่งกีฬาเสร็จแล้วนอกนั้นเป็นวิธีที่ไม่ดีและไม่ถูกต้องเลยนะครับ ข้อต่อไปครับถ้านักเรียนเห็นเพื่อนเครียดจากการทำการบ้านนักเรียนจะทำอย่างไร เอ เรามีเพื่อนหรือเปล่านะที่เขาเครียดจากการทำการบ้านและมาดูโจมาดูช้อยกันครับว่าข้อไหนถูกต้อง กอไก่ครับบอกเพื่อนให้เรียนพิเศษเพิ่มเติมอันนี้ถูกหรือไม่ถูกครับ ขอไข่ครับทำการบ้านให้บางข้อเท่านั้น ถูกหรือเปล่า คอควายครับช่วยสอนจนเสร็จเรียบร้อยใช่หรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่านะครับงองูครับ ให้เพื่อนลอกการบ้าน ครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากเลยหลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับน่าจะตอบถูกเหมือนครูแน่เลยเฉลยคือข้อคอควายครับช่วยเพื่อนสอนจนเพื่อนเนี่ยทำสำเร็จเสร็จสิ้นและเรียบร้อยครับเฉลยคือคอควายนั่นเองครับ ข้อต่อไปครับข้อใดกล่าวถึงความสำคัญของการมีเพื่อนได้อย่างถูกต้อง กอไก่ครับช่วยเพื่อนทำการบ้านให้เสร็จเร็วขึ้นอันนี้ถูกหรือเปล่านะ ขอไข่ครับช่วยปิดบังความผิดของเพื่อนไม่ให้โดนทำโทษอันนี้ดีหรือไม่ดีถูกหรือไม่ถูกครับ คอควายครับ เพื่อให้มีคนคอยอยู่เป็นเพื่อนเมื่อเราหนีเรียนดีหรือเปล่าหรือถูกหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย งองูครับ ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุขและสนุกสนานอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าครูให้เวลาพวกเราคิดสักอึดใจพระพุทธเดียวครับ เก่งมากเลยหลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับก็คือเราจะคบเพื่อนเนี่ยก็เพื่อให้เราทำกิจกรรมได้อย่างมีความสุขและสนุกสนานส่วนข้ออื่นนั้นเป็นการหวังผลประโยชน์จากเพื่อนในทางที่ไม่ดีหมดเลยนะครับอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ต่อไปครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำครับให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์และสรุปความรู้เกี่ยวกับลักษณะของเพื่อนที่ดีและวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนเป็นแผนภาพความคิดครับโดยแผนภาพความคิดเนี่ยตรงกลางครับจะเขียนคำว่าลักษณะของเพื่อนที่ดีนะครับแล้วก็จะแตกออกไปด้านข้างเยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นครูให้เวลาพวกเราไปคิดสักแป๊บหนึ่งครับและไปลงมือปฏิบัติได้เลยครับทำออกมาเป็นแผนภาพความคิดนะครับนักเรียนเชิญไปทำได้เลยครับ น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนฉะนั้นครูมีตัวอย่างของเพื่อนหนึ่งคนให้ดูครับว่าเพื่อนทำออกมาได้สวยงามเพียงใดและทำถูกหรือเปล่านะครับอ่ะไปดูกันเลย นะครับเพื่อนเขียนว่าลักษณะของเพื่อนที่ดีอันนี้เห็นไหมครับถูกต้องเลยนะครับเพื่อนเขียนอันบนเลยนะครับเพื่อนบอกว่ารักและหวังดีต่อกันอันนี้ดีมากๆเลยนะครับและต้องไม่ชักชวนกันในทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับต้องมีน้ำใจต่อซึ่งกันและกันนะครับและก็ต้องมีวาจาที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับสุดท้ายครับต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอีกด้วยนะครับฉะนั้นเพื่อนคนนี้ทำได้ดีและสวยงามมากๆเลยนะครับไปดูของเพื่อนคนต่อไปครับว่าจะทำได้ดีและสวยงามเท่าเพื่อนคนนี้หรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับ นั่นคือการทำในส่วนของวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะครับแต่เพื่อนคนนี้ทำออกมาเป็นสีสันสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนบอกว่าหนึ่งเลยจะต้องแสดงกิริยาสุภาพอ่อนโยน และต้องไม่เล่นรุนแรงไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวนะครับและต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันรู้จักแบ่งปันให้กันเมื่อยามที่เรามีของเราก็ต้องแบ่งปันกันอันนี้ถูกต้องนะครับและต้องให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะครับและสุดท้ายครับต้องให้อภัยกันไม่โกรธกันในยามที่เราทำผิดหรือเพื่อนทำผิดครับ ต่อไปครับครูมีชิ้นงานให้นักเรียนทำด้วยนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพระบายสีการปฏิบัติตนใน ความเป็นเพื่อนที่ดีนะครับแล้วตอบคำถามสิ่งนี้ครับครูให้พวกเราดูตัวอย่างงานก่อนครับว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหนนะครับอ่ะไปดูตัวอย่างชิ้นงานกันเลยนะครับ อ่ะทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นที่ว่างๆให้นักเรียนได้วาดภาพและระบายสีลงไปนะครับและตอบคำถามสองข้อนี้ครับคือสิ่งที่ปฏิบัติตนต่อเพื่อนและด้านล่างครับคือการปฏิบัติตนของนักเรียนส่งผลต่อเพื่อนอย่างไรฉะนั้นครูมีตัวอย่างให้นักเรียนทำนะครับ ฉะนั้นนักเรียนก็ลงมือปฏิบัติได้เลยครับครูให้เวลาพวกเราทำครับ น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับทีนี้ครูมีตัวอย่างของเพื่อนๆคนหนึ่งให้ดูเพื่อนเนี่ยวาดรูปมาได้สวยมากๆเลยนะครับไปดูกันเลยครับ อ่าคนนี้คือเพื่อนคนนี้คือฉันเพื่อนชี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ปฏิบัติตนต่อเพื่อนคือเขาบอกว่าชอบช่วยเหลือเพื่อนเสมอเช่นช่วยเหลือเพื่อนตอนยกของนักเรียนหญิงเนี่ยอาจจะยกของหนักๆไม่ไหวเมื่อเราพอมีพละกำลังอยู่บ้างในสิ่งที่เราทำได้เราจะเข้าไปช่วยเพื่อนยกของเสมอ การปฏิบัติตนแบบนี้ส่งผลต่อเพื่อนคือทำให้เพื่อนเนี่ยไม่เหนื่อยมากแล้วก็ดีใจที่มีคนมาช่วยยกถือของสิ่งนั้นที่เราไม่สามารถถือไหวนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ในบทเรียนที่เราได้เรียนไปเนี่ยในคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนหรือการเลือกคบเพื่อนเราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะครับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการ คบเพื่อนหรือเล่นกับเพื่อนหรือการช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือเผื่อแผ่เพื่อนเหล่านี้เราต้องปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรานำพฤติกรรมที่ดีๆเหล่านี้ที่เราได้เรียนไปแล้วเนี่ยไปใช้กับเพื่อนเมื่อเราทำแล้วเราก็ไปเผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนครับว่าเอการที่เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อนๆคนนั้นก็จะมีเพื่อนเพิ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้นไปอีกถูกไหมครับก็จะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยขยายตัวและมีมากยิ่งขึ้นเรานำความรู้นี้ครับไปเผยแพร่กับคนในชุมชนในสังคมให้เขาเนี่ยมีลักษณะของความเป็นเพื่อนที่ดีสังคมเหล่านั้นก็จะอยู่อย่างมีความสุขและสนุกไปกับการใช้ชีวิตใน ปัจจุบันและทุกวันนะครับสำหรับวันนี้คุณลักษณะของความเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ